สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกทุกท่านแล้วก็ผู้ที่เข้ามารับชมช่องหมูสตาร์ชาแนลทุกท่านนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็จะจับชุดสองตัวล่างนะคะอ่าไปต่องวดวันที่หนึ่งเดือนสามเลยนะคะเดี๋ยวแอดหาชุดสองตัวล่างก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวค่อย ไปที่เลขชุดอ่าสามตัวบนนะคะ อ่าก่อนอื่นแอดก็ขอฝากคำเตือนนะคะวิดีโอก็เป็นเพียงแนวทางในการคำนวณนะคะก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมก่อนนำไปใช้ทุกครั้งนะคะ อ่าแล้วก็ไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะคะ มาที่ชุดสองตัวล่างนะคะงวดวันที่หนึ่งเดือนสาม ในงวดที่ผ่านมาก็เข้าแต่เลขบนนะคะเลขล่างไม่เข้านะคะ อ่าเลขชุดสองตัวล่างนี่แอดไปเน้น เลขเจ็ดนะคะก็ปรากฏว่าเจ็ดไม่มาเลยทั้งบนและล่างนะคะอ่าไม่มาเลยแล้วก็ สองตัวล่างเลขที่ออกคือสี่สาม วันนี้แอดไม่จับสี่สามสามสี่เพราะว่ามัน มาติดแต้มดับนะคะมาติดแต้มดับแต้มเจ็ดแอดก็เลยไม่ได้จับชุดนี้นะคะก็เลยไปเล็งที่ อ่าเลขเจ็ดแทนนะคะอ่าถ้าถ้ากลับมาดูที่เลข อ่าเลขดับนะคะถ้ามาดูที่เลขดับพอดีเลขสี่มันติดที่ หลักสิบอ่าตามจริงนี่แอดน่าจะจับเลขอ่าคู่สามสี่อ่า ชนที่แต้ม ชนที่แต้มเจ็ดแต่พอดีว่ามัน มาชนแต้มดับสูตรนี้แอดเลยไม่ได้จับสี่สามก็เลยพลาดเลขชุดสองตัวล่างไปนะคะก็ต้องขอโทษสมาชิกด้วย อ่าหลักหน่วยมาแต่เลขสี่แต่เพียงแต่ว่าออกสลับหลักนะคะ ส่วนเลขบน อ่าแต้มรวมมีเข้านะคะมีสูตรเข้าอยู่อ่าสูตรที่มันเข้าแต้มเจ็ดอยู่ก็เดี๋ยวค่อยดูกันนะคะสำหรับเรื่องสูตรแต้ม ส่วนเลขบนก็ อ่าเลขคู่ชุดที่แอดจับให้ทั้งหมดหกชุดนะคะหกชุดก็เน้นทุกชุดนี้แหละแต่เพียงแต่ว่าอ่า ออกสลับหลักกันหน่อยนึงนะคะมาที่คู่ชุดนี้ อ่าคู่ชุดนี้แล้วก็เลขชุดสามตัวก็มาที่ชุดนี้นะคะ อ่าเลขที่ออกคือเก้าห้า สามตัวออกสามเก้าห้า อ่าสลับกันนะคะแอดจับเอาไว้แค่สามคู่เองสำหรับรอบนี้หนึ่ง สอง สาม ส่วนนอกนั้นก็แต้มไม่ได้นะคะก็มาเข้าที่อ่าคู่นี้พอดีคู่นี้มันมาชนที่ สูตรเด่นนะคะสูตรเด่นบนสอง สองสูตรที่นำมาจับชุดกันนะคะก็คือชุดนี้ อ่ามันมาชนกันที่อ่า สิบกับหน่วยนะคะอันนี้เป็นเก้าห้าศูนย์สามชนแล้วก็สองห้า ชนเก้าสามชนนะคะแต่เจ็ดศูนย์นี่ไม่ชนแต่ว่าแอด อ่าเด่นเจ็ดก็เลยจับคู่ชุดเอาไว้เป็นเจ็ดศูนย์อ่าส่วนคู่นี้ก็ เลขเบิ้ลก็ไม่ชนเท่าไหร่นะคะตัวนี้ก็มาที่คู่นี้ อ่าสำหรับคนที่ถูกก็ดีใจด้วยนะคะแต่ถ้าใครที่ยังไม่ถูกก็ ก็ต้องไปต่องวดหน้านะคะไปต่อเลยงวดหน้า อ่าจะพยายามนะคะสำหรับเลขชุดสองตัวบนกับสามตัวบน อ่ะแต่แต่ว่าตอนนี้ก็ มาดูที่เลขล่างก่อนนะคะดูที่เลขล่างก่อนเดี๋ยวแอดทำยังไงจะให้เลขล่างมันเข้า เป็นคู่ชุดสองตัวล่างนะคะอ่าพยายามเลือกสูตรอยู่ เอาสูตรที่มันเข้าในงวดที่แล้วนะคะนำมาจับชุดกัน หลักสิบล่างสองสูตรหน่วยล่างสามสูตรนะคะก็จะเป็นสูตรเก่าทั้งหมดนะคะในรอบนี้ อ่าเดี๋ยวมาดูกันนะคะ อ่าอันนี้จะเป็นสูตรดับในงวดที่ผ่านมานะคะออกสลับ สาม สามมาอยู่หลักสิบสี่อ่า หลักหน่วยผ่านนะคะหลักหน่วยผ่านเพราะว่าเลขที่ออกคือ สี่สาม หลักหน่วยผ่านหลักสิบไม่ผ่านหนึ่งสูตรนะคะ อ่าเดี๋ยวค่อยดูนะคะเดี๋ยวมาดูชุดสองตัวล่าง อ่าชุดนี้ก่อน หลักสิบล่างนะคะจับชุดกัน สองสูตรนะคะสองสูตรอ่าที่เข้ามาจากงวดที่แล้วตามจริงมันมีอยู่สูตรหนึ่งที่แอดไม่ได้นำมาเทียบชนนะคะหลักสิบล่างสูตรเก่า อ่าดูสูตรนี้ก่อนนะคะ สูตรนี้ในงวดที่ผ่านมานี่แอดไปชนได้เลขเจ็ดแต่ว่าเจ็ดไม่มานะคะมาที่เลขสี่ อ่ะมาที่เลขสี่ ออกสี่สาม ส่วนงวดนี้นะคะแอดไปต่อเลยนะคะงวดนี้ จะเป็นงวดที่ยี่สิบสามอันนี้ก็ตั้งแต่งวดที่ออกเก้าเก้านะคะก็ไล่มา อ่ะอันนี้ไล่มาเลยนะคะทั้งหมดยี่สิบสองงวด งวดล่าสุดเข้าเลขสี่นะคะ ส่วนงวดนี้เอา เก้าบวกหนึ่งบวกเก้าบวกเก้าบวกห้าบวก สี่สองครั้ง ห้าสี่ยี่สิบ บวกศูนย์สามครั้งบวกเจ็ดบวกสามบวกห้า เสร็จแล้วบวกเจ็ดคงที่นะคะผลรวมได้แปดสิบสามนะคะในรอบนี้ได้เป็นเลขสาม สาม สี่ ห้า เจ็ด เก้า งวดนี้ได้เลขตัวเดิมนะคะสำหรับหลักสิบล่างในสูตรที่หนึ่ง อ่าอันนี้คือสูตรที่หนึ่งนะคะทีนี้มาดูสูตรที่สอง สูตรที่สองที่เทียบชนกันนะคะอาจจะเป็นสูตรนี้เสียดายงวดที่แล้วแอดไม่ได้เอาสูตรนี้มาเทียบเพราะว่ามันชนกันที่ เลขแปดเลขเก้า อ่าแปดเก้า แล้วก็สองมันชนกันได้ออกมาเป็นตัวดับหมดเลยนะคะในงวดที่แล้วแอดก็เลยไม่นำมาเทียบชนนะคะ ปรากฏว่าสูตรนี้มันเข้าที่เลขสี่ อ่ามาตัวนี้นะคะมาเลขนี้อ่าคิดไม่ถึง มาเป็นเลขสี่ อันนี้ก็สามสิบแปดงวดนะคะงวดนี้จะเป็นงวดที่สามสิบเก้าอันนี้เป็นสูตรเก่านะคะ อ่าเป็นสูตรเก่า ก็ อ่าเดี๋ยวมาดูงวดนี้เลยนะคะงวดล่าสุดเข้าที่ เลขสี่ งวดนี้เข้าศูนย์นะคะงวดนี้ก็เข้าหกเข้าแปดอันนี้แปดเก้าหนึ่งหก อ่ะมาดูงวดนี้เลยนะคะ งวดนี้เอา สี่บวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกห้าบวกศูนย์บวกหกบวกสาม บวกเจ็ดบวกสามบวกสามบวกห้าแล้วก็บวกห้า ผลรวมได้สี่สิบสามนะคะรอบนี้มันตกเลขเดียวกันนะกับสูตรที่หนึ่ง อ่าตกเลขสาม แล้วก็นับไปหนึ่งเป็นสี่ ห้า หก เจ็ด นับไปอีกสองเป็นเก้านะคะในรอบนี้อ่าตกเลขคล้ายๆกันนะคะเกือบจะเลขเดียวกันเลยในรอบนี้เทียบชนกันสองสูตรนะคะสูตรที่หนึ่ง อ่ะงวดนี้ได้เป็น สาม สี่ ห้าเจ็ด เก้า อ่าส่วนสูตรที่สองสูตรนี้นะคะเลขหกตัว สามสี่ห้าหกเจ็ดเก้า สาม สี่ห้า หก เจ็ด เก้า เทียบชนกันระหว่างสองสูตรนี้นะคะ อ่าชนให้ดูสองงวดนะคะก็คืองวดที่ออกศูนย์เก้า งวดนี้สูตรชนกันที่เลขหก อ่าชนกันที่เลขหกเดี๋ยวนะคะอ่าสูตรที่หนึ่งก็คือสูตรนี้นะคะหก เจ็ด แปด ศูนย์ สอง ส่วนงวดล่าสุดสาม สี่ ห้า เจ็ด เก้านะคะงวดนี้ก็สาม สี่ ห้า เจ็ด เก้า อ่าส่วนสูตรที่สองก็คือสูตรนี้นะคะสี่ ห้า หก เจ็ด แปด ศูนย์ อ่างวดนี้ก็งวดล่าสุดแปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สี่ งวดนี้สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เก้านะคะเลขตัวเดียวกันเลย ในรอบนี้ต้องใช้วิธีการ ตัดเลขดับเหมือนเดิมนะคะ อ่างวดนี้ชนกันได้ทั้งหมดสี่ตัวนะคะมีหกมีเจ็ดมีแปดมีศูนย์ออกศูนย์ เก้ามาศูนย์ อ่าส่วนงวดล่าสุดนะคะชนกันที่สองตัวก็คือเลขสี่กับเลขเก้านะคะ ชนสี่กับเก้าออกสี่ สามมาเลขสี่ อ่ะส่วนงวดนี้นะคะมาดู ชนกันทั้งหมด ห้าตัวนะคะในรอบนี้ชนเลขสาม สี่ ห้า เจ็ด แล้วก็เก้านะคะทั้งหมด ได้ได้ทั้งหมดห้าตัวนะคะปักหลักสิบล่างในรอบนี้เอาเยอะไว้ก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวค่อยคัดอีกทีหนึ่ง อ่าทีนี้ มาดูที่หลักหน่วยนะคะหลักสิบได้แล้วนะคะแล้วก็มาดูที่หลักหน่วย อ่าเดี๋ยวแอดจะจับชุดสองตัวล่างเอาไว้เลยนะคะในรอบนี้ อ่าส่วนหลักหน่วยล่างเทียบชนกันสามสูตรนะคะก็จะเป็นสูตรเก่าทั้งหมดเหมือนกันนะคะ อันนี้ชนกันให้ดูสองงวดนะคะในสองงวดที่ผ่านมา ชนเก้าชนศูนย์ชนสองชนสี่ชนห้า ออกศูนย์ เก้ามาเลขเก้านะคะ ส่วนงวดล่าสุดชนเก้าชนสามชนสี่ออกสี่ สามมาที่เลขสาม อ่าเสียดายเพราะว่า สามไม่ติดดับล่างเนาะในงวดนี้อ่าในงวดที่ผ่านมานะคะไม่ติดไม่ติดเลขสาม อ่ามาดูมาดูงวดนี้เลยนะคะงวดนี้ สูตรที่หนึ่งจะเป็นสูตรนี้นะคะ อ่า เป็นสูตรนี้ อันนี้แอดลงให้ดูงวดที่สิบห้านะคะเป็นงวดแรกปรากฏว่าเข้าเลขเก้านะคะ เลขห้าตัวมาหนึ่งตัวนะคะ อ่าพอมางวดล่าสุด แปด เก้า หนึ่ง สาม สี่ก็ออกสี่ สามก็มาที่เลขสาม อ่าเข้านะคะงวดที่สิบหกส่วนงวดนี้เป็นงวดที่สิบเจ็ดนะคะ อ่างวดที่สิบเจ็ด งวดนี้เอาเก้าบวกสี่บวกหนึ่งบวกสี่บวกสามบวกหก เก้าบวกสี่บวกหนึ่งบวกสามบวกหกเท่ากับยี่สิบเจ็ดนะคะในรอบนี้ ตกเลขเจ็ดนะคะเจ็ดบวกหนึ่ง เป็นแปด แปดบวกสองเป็นศูนย์บวกสองเป็นสอง สองบวกหนึ่งเป็นสามนะคะในรอบนี้ หน่วยล่างเป็นเจ็ดแปดศูนย์สองสาม สูตรที่หนึ่งนะคะ เจ็ด แปด ศูนย์ สอง สาม อ่ะทีนี้มาดูสูตรที่สอง สูตรที่สองก็เป็นสูตรเก่าเหมือนกันนะคะก็คือสูตรนี้ อ่ะรอบนี้แอดเอาสูตรนี้นะคะมาเทียบกับ สูตรที่หนึ่ง อ่าตัวเลขหกตัวนะคะหกตัวมาหนึ่งตัวอันนี้ดู งวดนี้อ่าเริ่มงวดนี้เลยนะคะงวดงวดที่สิบหกแอดจะไม่ย้อนกลับไปนะคะ อ่าหนึ่งสองสามสี่ห้าห้างวดที่ผ่านมานะคะ เข้าที่หลักหน่วย อ่าห้างวดที่ผ่านมาเข้าที่หลักหน่วยตรงนะคะสำหรับสูตรนี้ ส่วนงวดนี้เป็นงวดที่ยี่สิบเอ็ด เอาเก้าบวกสามบวกห้าอันนี้ห้าบวกสี่ครั้งนะคะห้าสี่ยี่สิบบวกแปด บวกสามเสร็จแล้วก็บวกหกคงที่นะคะ ผลรวมได้ห้าสิบสี่ ห้าสิบสี่ ได้เป็นเลขสี่ เลขห้า บวกสองเป็นเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปด เก้าบวกอีกหนึ่งเป็นศูนย์นะคะในรอบนี้ หน่วยล่างในสูตรที่สองได้ สี่ห้าเจ็ดแปดเก้าศูนย์ อันนี้สูตรที่สองนะคะ สี่ ห้า เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ อ่าทีนี้มาดูสูตรที่สาม สูตรที่สามจะเป็นสูตรนี้นะคะตามจริงแอดลงให้ดูงวดที่สิบเอ็ดนะคะเป็นงวดแรกแต่ว่างวดนี้ออกศูนย์เก้านะคะมันเข้าที่เลขศูนย์ เข้าศูนย์แต่ว่าศูนย์มาออกหลักสิบนะคะทีนี้แอดปรับปรุงสูตรนะคะในรอบนี้ ปรับปรุงหลักที่สองลบไปหนึ่งแต้มนะคะลบไปเลยหนึ่งแต้ม อ่า ลบไปเลยนะคะหนึ่งแต้ม ลบหนึ่งเท่ากับเก้าก็ออกศูนย์เก้าอ่าให้มันมาตรงหลักนะคะส่วนงวดล่าสุดได้เก้า แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ออกสี่ สาม สูตรนี้เข้าที่หลักหน่วยนะคะในงวดล่าสุดเข้าเลขสามเพราะฉะนั้นรอบนี้แอดคิดว่าน่าจะตามต่อได้นะคะสำหรับสูตรนี้ อ่ะมาดูงวดนี้เลยนะคะอันนี้สิบสองงวดนะคะงวดนี้เป็นงวดที่สิบสาม เอาเก้าบวกสี่บวกสี่บวกสามบวกเก้าบวกห้าเสร็จแล้วบวกสี่คงที่ ผลรวมได้สามสิบแปดนะคะจะได้เป็นเลขแปดยกมา แปดลบหนึ่งเหลือเจ็ด เจ็ดบวกสามเป็นศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งเป็นหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง สองบวกหนึ่งเป็นสามนะคะในรอบนี้ เท่ากับหลักหน่วยล่างสูตรที่สาม มาเป็นแปด เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม อ่ะทีนี้มาดูตัวชนนะคะ สูตรสูตรที่สามกับสูตรที่หนึ่งนี่มาเกือบจะเป็นเลขตัวเดียวกันเลยนะคะอ่าอันนี้คือ สูตรที่หนึ่งอันนี้คือสูตรที่สาม อ่าอันนี้มีแค่เลขหนึ่งเพิ่มเข้ามานะคะอันนี้ไม่มีเลขหนึ่งอ่าทีนี้มาเทียบชนกันนะคะระหว่างสามสูตรนี้ ตัวชนนะคะอ่าตัวที่หนึ่งชนที่เลขเจ็ด ตัวที่สองชนที่เลขแปด ตัวที่สามชนที่เลขศูนย์ เท่ากับงวดนี้นะคะหลักหน่วยล่างได้ทั้งหมด สามตัวนะคะได้สามตัว อ่าเจ็ดแปดแล้วก็ศูนย์นะคะในรอบนี้ อ่าเจ็ดแปดแล้วก็ศูนย์เดี๋ยวแอดจะนำมาจับชุดเอาไว้ให้ดูเลยนะคะแล้วก็ เดี๋ยวคลิปต่อไปก็ค่อยทีละช็อตนะคะ อ่าหลักสิบรอบนี้ได้ทั้งหมดห้าตัวนะคะได้เยอะหน่อยหนึ่งสาม สี่ ห้า เจ็ด เก้า อ่าชุดนี้นะคะ สูตรเก่าทั้งทั้งสองสูตรนะคะแล้วก็ หลักหน่วยก็สูตรเก่าทั้งสามสูตร รอบนี้เจ็ดแปดศูนย์ เจ็ด แปด ศูนย์ จับชุดนะคะ อ่าเอาตั้งแต่เลข สามนะคะแล้วก็เลขท้ายหลักหน่วยเป็นเลขเจ็ดก็จะมีตั้งแต่ สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด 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 แล้วก็เก้า เจ็ด ถ้าหลักหน่วยมาเป็นเลขแปด มีสามแปด สี่แปด ห้าแปด เจ็ดแปด เก้าแปด ถ้าหลักหน่วยมาเป็นเลขศูนย์ สามศูนย์ สี่ศูนย์ ห้าศูนย์ อ่าแล้วก็ เจ็ดศูนย์แล้วก็เก้าศูนย์นะคะในรอบนี้ อ่าเอาเยอะตัวไว้ก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวค่อยคัดตัวเลขอีกทีหนึ่งนะคะ ทั้งหมด สิบห้าชุดนะคะ อ่าสิบห้าชุดแล้วเดี๋ยว <coughs> คลิปต่อไปนะคะแล้วถึงจะเป็น อ่า เลขดับนะคะแล้วก็มาดูเลขดับ ดูดับแล้วก็ดูแต้มนะคะในคลิปต่อไปนะคะส่วนคลิปนี้แอดก็ ลงแนวทางให้ดูเพียงเท่านี้ก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้แอดก็ขอบคุณทุกท่านที่ เข้ามารับชมรับฟังช่องหมูสตาร์ชาแนลนะคะตั้งแต่ต้นจนจบทั้งสมาชิกเก่าและสมาชิกใหม่นะคะ สำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ